หมัดหนึ่งประมาณ หมื่นห้าพันถึงสามหมื่น โอ้โห damage ไปสี่ล้านหก โอ้โห เนี่ยชัดเจนเลย แรงกว่า จากตอนแรกหมีได้อยู่แค่ อันนี้อันนี้พูดจริงๆนะ เพื่อนๆเราไปดูคลิปเก่าเลย ตอนแรกหมีใส่คอแบบนี้แต่ว่า อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้จะมาแนะนำคอนะครับ คอใหม่ สอง ตัวเลย แล้วก็คอใหม่ที่เพิ่งเข้าในหมวด เอ่อ ในหมวด ในหมวดเขาเรียกหมวดอะไรวะ หมวดยากสุดนะครับ เป็นหมวดใหม่นะ หมวดรวมพลัง อ่าอ่าใช่ใช่ โดยอันนี้มีคนสงสัยมาเยอะครับว่าที่หมีเคยแนะนำว่าคอผู้แฝงตนบนสี่เนี่ย แล้วก็คอคอนก้าซ้ายเนี่ย แล้วก็ คอหนอนเหล็กใส่สี่อัน แล้วก็ เอ่อ เนี่ย คอหนอนเหล็ก คอผู้แฝงตัวซ้าย แล้วก็คอคอนก้าเนี่ย ตกลงมัน buff ทับกันหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้หมีจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ เอาง่ายๆนะเพื่อนๆดู buff ครับ ถ้าเกิดสมมติ buff มันขึ้นมาแล้ว buff มันไม่เพิ่ม แปลว่ามันไม่ได้ buff ครับ แต่อันนี้ที่คือที่หมี test ก่อนก่อนจะลงเนี่ย มันได้ buff นะครับ แล้วส่วนที่คอมาใหม่ตอนนี้ก็คือคอไฮนะครับ แล้วก็คอซาตาน ก็อย่างที่หมีเคยบอกว่า เราควรจะทั้งจิงโจ้ทั้งไวโอเลตเลยอ่ะ มันใส่คอเหมือนกันเลยครับ ก็คือใส่อะไรครับ คอไฮสี่แล้วก็คอซาตานสองหมีเคยแนะนำไปแล้วนะครับ แต่อันนี้หมีเล่นจิงโจ้เป็น damage หลักนะหมีก็จะใส่อย่างนี้ ส่วนไวโอเลตหมีจะเอาไว้ buff และแน่นอนว่านาเดียควรเอาไว้ buff ครับ เนี่ย buff นาเบียนี่คือหมีใส่ buff จ๋าเลย มันทำให้ดึงทรงประสิทธิภาพมากนะครับ อ่ะต่อไปวิธีการที่เพื่อนๆจะได้คอไฮพวกนี้เพื่อนๆจะต้องไปดันระดับยากใช่ไหมครับ วิธีเปิดเนี่ยเพื่อนๆต้องมาเปิดที่เจ้าคอตัวนี้นะ ต้องเพื่อนๆต้องเลเวลหกสิบห้านะครับ พอเลเวลหกสิบห้าเสร็จมันจะมี quest ทองขึ้นมา เพื่อนๆกดเข้ามาคุยมันจะพามาคุยกับคอแล้วคอก็จะเปิดนะครับ อันนี้คืออย่างแรกเลยบางบางคนตอนนี้ยังไม่มีไปเล่นนะ เพราะว่าตอนนี้เลเวลยังไม่ถึงนะครับ ต้องเลเวลถึงด้วย อ่ะเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกดตรงขวาเลยครับ season หลังจากที่คุยเสร็จเราก็เข้าสู่แดนมิติเลยนะครับ แล้วก็เห็นปะมันจะมีรวมพลังท้าสู้เราก็กดไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกวิธีการเล่นหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบ เออจะบอกว่าเมื่อวานหมีไม่ได้เล่นนะ เมื่อวานหมีลืมไปว่ามันมีเปิดนะ <laughs> ไม่หรอกช่วงนี้ติดทำเกมอื่นเยอะมากครับ แต่ว่า Metal Slug ก็เป็นเกมยอดมหารักในดวงใจไงก็ไม่ทิ้งนะครับ อ่าโดยที่ตอนนี้คอมาใหม่ก็จะมีคอซาตานนะครับ คอรีเบิร์ดนะ แล้วก็คอไฮ คอไฮบน ส่วนอีกสองคอ คอผู้แฝงตัวบนกับคออันนี้มันมีตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ คอคอหนอนเหล็กพวกนี้มีอยู่แล้วนะ ที่มาใหม่ตอนนี้จะมีอยู่สามคอนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกเออวิธีการเล่นลงลงมือห่วงก่อนนะครับ การที่เพื่อนจะเล่นได้เห็นไหมมันจะมีอ่ะสมมติหมีจะไประดับสองเห็นปะมันจะบอกบอกว่าคุณจะต้องมีค่าผลึกเนี่ยค่าห่วงเนี่ยค่าห่วงเนี่ยทั้งหมดห้าสิบถึงจะเข้าได้ครับ ส่วนค่าค่าห่วงหาจากไหนนะครับสมสมมุติเราลงด่านแรกผ่านเลยใช่ไหมมันจะให้เอ่อเจ้า ใบคูปองสีม่วงมาเนี่ยให้เพื่อนๆอัพศักยภาพครับอัพจุดหนึ่งมันจะบวกค่าห่วงไปเรื่อยๆ ก็ให้เพื่อนๆอัพถึงห้าสิบครับเห็นไหมมันก็จะมีสายโจมตีสอง skill แล้วก็สาย heal แล้วก็สายป้องกันพยายามอัพให้หมดนะครับแต่แล้วพออัพเสร็จมันก็จะไปต่อเหมือนอันเก่าอ่ะเข้าใจง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหมเหมือนอันเก่าต่อไปต่อมาประมาณนี้นะครับ แค่นี้เองสำหรับการเล่น อันนี้คือหมีไม่ต้องเข้าไป test ให้ดูเนาะเพราะว่าดันมันไม่มีอะไรยากเลยครับแค่ว่าเพื่อนๆพยายามเอ่อเก็บค่าค่าห่วงเนี่ยให้ถึงตามระดับที่บอกมาห้าสิบอ่าต่อไปเอายังไม่บอกนะมันก็จะขึ้นเรื่อยๆต่อไปก็ร้อยหนึ่งสองร้อยไปเรื่อยๆนะครับ คือดันการเล่นเหมือนเดิมไม่มีอะไรยากอันนี้หมีขออนุญาตไม่ลงแล้วกันนะเพราะว่าเออมันก็ทั่วๆไปเลยไม่มีอะไรยากอะนะแค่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 ให้เพื่อนๆเข้าใจมันจะมีค่าห่วงให้เพื่อนๆเออหาใบม่วงเล่นผ่านด่านเหมือนเดิมครับแล้วก็หาใบม่วงมาแล้วก็อัพ skill นะครับ อ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตไปลอง test damage ให้ดูเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป test เอาแผนไลล่าก่อนแล้วกันมา ถ้าเพื่อนๆใส่คอ buff ตามนี้มันจะดึงทรงประสิทธิภาพมากทำให้เราระเบิดพลัง damage ออกมาแบบ ต่อยบอสหน้าสั่นสะเทือนเลยนะ คือบอสตัวนี้ปกติหมีไม่ผ่านนะ พลังห่างกันอยู่ สองหมื่น นะครับ แต่ด้วยว่าหมีใส่ buff แบบนี้แล้วก็ใส่คอเพิ่มพลังมา เดี๋ยวเรามาดู debuff กันดีกว่า buff นะครับว่ามันทำมาตอนเพื่อนๆสังเกตดิข้างล่างเราจะมีสาม buff ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตยิงให้ดูนะครับว่าเอ้ย buff มันเอ้าเวนมันยิงไปไหนเนี่ย หมัดปืนกลยางยืดเอ้าเฮียมันจะหนีดิเออ โอ้โหหมัดหนึ่งสามหมื่นอันนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นข้างล่างมา buff ประมาณเจ็ด buff อันนี้ยืนยันได้เลยครับว่า buff buff ไม่ทับกันแน่นอนนะบวก damage แน่นอนเพราะว่าแรงขึ้นมาเดิมมากนะครับ เอ้าไปต่อยใครวะเนี่ยเฮ้ย
Monster.
น้ำแข็งไม่โดนเวรกรรมอะไรมันต่อยไปไหนเนี่ย เอายิงไปยิงไปเอาเอาเอาเผาเผาเผา
Monster. It's over.
เหลือหนึ่งขีดนะปกปกติเนี่ยหมีจะบอกบอกว่าเออ หมีลงอ่ะก่อนที่หมีมาใส่คอแบบนี้นะครับอันนี้หมีบอกเลยนะว่า ตอนแรกเหลือประมาณ สามถึงสี่ หลอดเพราะพลังห่าง สองหมื่น กว่านะเพราะนั้นนี้ตอบโจทย์แน่นอนว่าคอบวก attack แน่นอนนะครับเนี่ยถ้าเกิดพลังหมีมากกว่านี้อีกสัก สองสามพันน่าจะผ่านแต่จริงๆเล่นหลายๆรอบน่าจะผ่านแต่หมีขี้เกียจเอาว่าหมีมาทดลองให้ก็ปกติเมื่อก่อนลงอ่ะเลือดเหลือ สามสี่ หลอดตอนนี้เหลือหลอดเดียวเกือบเกือบตายด้วยซ้ำนะถ้าเล่นดีๆก็อาจจะตายเนี่ย อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้แรงขึ้นแน่นอนนี่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะต่อไปก็เดี๋ยวหมีขออนุญาตไป test เจนนี่แล้วกันเจนนี่เทนโพสุวรรณไม่ใช่แล้วนะคนคนละตัวกันนะ ซึ่ง damage ของหมีปกติก่อนที่หมี test เนี่ยหมีจะได้อยู่แค่สามล้านสองนะเนี่ยพอหมีเปลี่ยนคอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกล่องของขวัญเนี่ยเนี่ยกล่องของขวัญคือหมียังไม่ได้เก็บเพราะว่าตะกี้หมีมา test ครับตอนนี้มันไปสามเอ่อสามล้านเจ็ดนะจากจากเมื่อก่อนตอนแรกใส่คอเก่าได้แค่สามล้านสองเพราะฉะนั้นเนี่ยหมีบอกได้เลยครับว่าแรงกว่าเดิมแน่นอนนะ จิงโจ้ไม่หรอกจิงโจ้มันเปลี่ยนเป็นคอ บวก attack ด้วย เวลาเราต่อยเสร็จอ่ะมันจะยิงแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆเลยครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างดีมากนะ อันนี้หมีก็จะยิงให้ดูนะครับอ่ะเพื่อนๆดูก่อนนะเห็นไหมตอนแรกมีสาม buff เห็นไหมพอเปลี่ยนปุ๊บแม่ง buff ขึ้นเลยเห็นไหมนี่พอจิงโจ้ต่อยเห็นไหมครับ buff ขึ้นเลยเนี่ย attack บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไหมเรายิงดอกเท่าไหร่เนี่ย ดอกละ เก้าหมื่นสามพัน โอ้โหโคตรแรงอ่ะ สุดๆเลยนะเนี่ยแต่มันอยู่แค่แปดวินะเราก็จะแรงอยู่แค่นี้นะครับแต่ก็คือแรงมากอ่ะ เก้าหมื่นสามพัน ครับเนี่ยตอนนี้ buff หายแล้วเพราะว่ามันอยู่แค่ประมาณแปดวินะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับป้าบป้าบอ่ะเห็นไหมมันเก็บ stack เร็ว มัดปืนกลยางยืดจูฟี่คือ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 โอ้โหเห็นไหมตอนนี้ buff ขึ้นมาเก้า buff แล้วครับเห็นไหม damage พุ่งทะยานเลยนะจินนี่ถึงก็ต้องตบมือให้โอ้โหนายแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยจิงโจ้ฮือ อ่า เนี่ยตอนนี้มันเอาง่ายๆนะรวมพลังเนี่ยมันก็คือถ้าเราใช้ skill ต่อยครับเราใช้ skill ต่อยเนี่ย
Over.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับ มีพูดเสียสมาอ่านะดอกหนึ่งโหหมัดหนึ่งหมัดหนึ่งประมาณหมื่นห้าถึงสามหมื่น โอ้โห damage ไปสี่ล้านหก โอ้โหเนี่ยชัดเจนเลยแรงกว่าจากตอนแรกหมีได้อยู่แค่อันนี้อันนี้พูดจริงๆนะเพื่อนๆเราไปดูคลิปเก่าเลยตอนแรกหมีใส่คอแบบนี้แต่ว่าแค่หมีเปลี่ยนจิงโจ้เนี่ยไปใส่บอลแท็ก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกสามล้านสองหมีไป test ที่สามล้านเจ็ดแล้วหมีไป test ใหม่อันนี้สี่ล้านหกอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับว่าใส่คอแบบนี้ damage เพิ่มขึ้นแน่นอน อะไรก็เพื่อนๆมีคำถามสงสัยก็เออมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้ครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหมีบอกนิดนึงนะว่า ถ้าเพื่อนๆเออไม่เชื่อหมีก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับเขาจะมีสอนนะ เขาจะมีสอนบอกอยู่แล้วว่าคอควรใส่แต่จริงๆมันจะมีคออีกอันนึงใส่บิ๊กจอนเห็นไหมแต่บิ๊กจอนยังไม่เข้านะครับก็จริงๆใส่ไฮคอนี่หมีก็ว่าดีสุดแล้วแหละ เออบิ๊กจอนดียังไงใช่ไหมถ้าใส่สองชิ้นกระตุ้น อัปเกรดฮีโร่อ๋อมันได้ pen ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ attack หายสิบห้า เดี๋ยวเอาเป็นว่าบิ๊กจอนมาเดี๋ยวหมีมาลองให้ดีกว่าแต่ตอนนี้ไฮคอนี่คือสุดตีนเลยแรงมากนะ สรุปนะ อันนี้หมีพูดถึงถ้าเพื่อนๆเล่นไวโอเลตใช่ไหมก็มาใส่แบบจิงโจ้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอันนี้เราพูดถึงไวโอเลตเป็น damage หลักก็ใส่ไฮคอแล้วก็ค้ากับซาตานคอไป แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นจิงโจ้เป็น damage หลักก็ใส่แบบหมีครับ ก็ใส่เป็นไอเนี่ยเห็นไหมไฮคอแล้วก็ซีซาตาน ส่วนไวโอเลตก็เอามาใส่เป็น buff อย่างเงี้ย เอามาใส่เป็น buff อย่างที่หมีทำเนี่ยครับ มันจะช่วยเร่ง damage นะ มันจะช่วยเร่ง damage แบบพุ่งพล่านมากอะ่ะ จริงๆนะ นี่มาใส่แบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยอย่างไวโอเลตเนี่ยช่วยกัน buff สี่อัน นี่อย่างของน้องน้องหัวชมพูเนี่ย คือตัวน้องมันถึกอย่างเดียวเว้ยเอามาฮิวใช่ไหมเราก็ควรจะจัดที่สี่ core ก็คือการบวก damage อย่างเดียวเลยครับเห็นนะเมื่อฮีโร่อยู่ในทีม attack ของฮีโร่ออกรบทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่อเมื่อสร้างสถานะ debuff ฮีโร่ทั้งหมดก็จะได้ attack เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องแปดวิก็คือบวก สอง อย่างเลย เสร็จแล้วก็เมื่อเมื่อฮีโร่อยู่ในทีมทั้งหมดเห็นไหมได้ damage อาวุธอีก ห้าเปอร์เซ็นต์คือจริงๆแค่นาเดียตัวเดียวก็ buff สามแล้วอะต่อไปก็ในส่วนไวโอเลตอันนี้หมีพูดถึงการเล่นนะนานาเดียลงมาก่อนยิงติด debuff เสร็จแล้วสลับมาได้สอง buff ถูกไหมเสร็จแล้วก็ไวโอเลตก็ทำไงครับนี่เมื่อฮีโร่แค่ไวโอเลตลงสนามมาเพิ่ม attack ทั้งปาร์ตี้เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วต่อเนื่องทุก สิบ วิทุกทุกทุก ยี่สิบ วิกระตุ้นผล หนึ่ง ครั้ง ก็คือมาทำงาน สิบ วิแล้วก็มี delay สิบมี delay อีก สิบ วิประมาณนี้ แล้วก็ สี่ ชิ้นเมื่อฮีโร่อยู่ในเออในทีม attack ของฮีโร่ออกรบเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ทับกันครับหมีได้ทดลองแล้ว ส่วนอีก สอง ชิ้นเนี่ยเพื่อนๆจะใส่เป็นไอ้นี่ก็ได้ครับเนี่ยเอาจะเอา cri damage หรือว่าจะใส่เป็น cri damage ก็ได้เอ้ย cri rate ก็ได้ครับ cri rate ก็รถถังเนี่ยเนี่ยใส่นี่ สอง ชิ้นก็ได้เนี่ยใส่นี่ สอง ชิ้นถ้าเกิดค่า cri rate เพื่อนๆไม่เยอะ คือจริงๆใส่แค่นี้ก็คือ buff แรงมากแล้วครับ แล้วก็ส่วนจิงโจ้ก็อย่างที่หมีบอกเห็นไหมคอไฮเนี่ย อันนี้สำหรับคนไม่รู้นะ กระตุ้นสถานะอัปเกรดอาวุธก็คือเวลาเราต่อยครับ เวลาเราต่อยเนี่ยมันจะขึ้นสถานะอัปเกรดอาวุธ มันจะบวก damage อาวุธ สามสิบเปอร์เซ็นต์ฟรีๆเลยต่อเนื่องแปดวิ ส่วน debuff ส่วนส่วน debuff damage ไม่เป็นไร เราเราไม่ได้คิดเราไม่ได้เอากับค่านี้มากครับ เราเอาแค่สี่ core แล้วก็ใส่ cri แค่นี้แหละครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือหมี test นะปรากฏว่าแรงกว่าเดิมเกือบ โอ้โห แรงมากเลยนะ แรงแรงขึ้นอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอางี้ดีกว่า อ่ะเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ คือ Metal Slug กับหมีทำเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้หมีมีงานจ้างเกมอื่นเข้ามาอีก สาม เกมเลยนะ คือหมีก็ต้องทำงานใหม่ด้วย แต่ว่า Metal Slug เนี่ย อันนี้หมีไม่ทิ้งเพราะหมีชอบนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นถ้าเกิดมีอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกให้ทำได้ครับ ยินดีช่วยทำไกด์ทุกคนนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ อ่านี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้งหกสิบเก้า แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี สี่สิบ บาทด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด หก คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ หก ใช่ไหมครับ พัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน พัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ หก แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด เจ็ด เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ